สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่างโต้งโซลาร์เซลล์จังหวัดเลยนะครับ จากร้าน เอ็ม ที โซลาร์เซลล์จังหวัดเลยนะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวนะครับ รีวิวคร่าวๆ เกี่ยวกับการทำงานของ Inverter On Off Grid Hybrid นะครับ ตัวนี้เป็นของ LVTOPSUN นะครับที่ที่ทำตลาดแล้วก็นำเข้ามา ตัวนี้เป็น Inverter On Off มา แปด กิโลวัตต์นะครับ แปด กิโลวัตต์ ภาค on grid ก็ แปด กิโลวัตต์ ภาค off grid ก็ แปด กิโลวัตต์นะครับ วันนี้จะพามาชมนะครับคร่าวๆเกี่ยวกับ ตัวอินเวอร์เตอร์แล้วก็รูปร่างรูปทรงนะครับ ว่าเป็นยังไงแบบไหนการทำงานเขาเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมยกออกมา เดี๋ยวจะ พาชมรูปลักษณ์ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าการทำงานจะยังไม่ต่อสายนะครับ วันนี้ก็คือพาชมก่อนว่า รูปลักษณ์ดีไซน์ของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับครับผมตอนนี้ก็ยกออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใหญ่มากนะครับ น้ำหนักราวๆประมาณเกือบ น่าจะ ยี่สิบ กิโลได้นะครับสำหรับตัวนี้ ก็ตัวใหญ่เลยนะครับ มีพัดลมระบายความร้อนเนี่ยทั้งหมด สาม ตัวนะครับ สาม ตัวที่ที่โฟอากาศจากซ้ายมือไปขวามือนะครับ จะเป็นเป็นร่องโฟอากาศสำหรับพัดลมนะครับ จุดต่อต่างๆก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ จุดต่อต่างๆ จุดต่อเข้าแบตเตอรี่ common หนึ่ง common สอง common สาม พี วี อ่าเข้าได้ ได้สอง สองชุดนะครับ อ่าตัวนี้รับกระแสฝั่ง ดี ซี input จากแผงเนี่ยได้ถึง ยี่สิบหก แอมป์เลยนะครับ จุดต่อเขาทำมาให้เป็น string อ่า string พี วี หนึ่งเนี่ยจะเป็นจะเป็น สอง จุด แล้วก็ string พี วี สอง ก็ สอง จุดนะครับ มี grid เอ ซี การไฟฟ้านะครับ มี gen แล้วก็มีโหลด backup นะครับอ่าเป็นโหลดฝั่ง off grid นะครับ แล้วก็มีโมดูล WiFi ให้นะครับ จุดนี้เป็นจุดต่อกาวนะครับ ดูด้านข้างกันบ้างนะครับ นี่ด้านข้างเป็นแบบนี้เลยนะครับ พัดลม สาม ตัวนะครับ โฟอากาศ สาม ตัวเลยนะครับ โฟอากาศ อันนี้เป็น ดี ซี สวิตช์นะครับ ฝั่งแผงนะครับ นี่ เป็น ดี ซี สวิตช์ฝั่งแผงนะครับ อันนี้เป็นปุ่ม on off ปกตินะครับสำหรับเปิดเครื่อง ตัวหน้าจอนะครับ ตัวหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ เป็นสีนะครับ สีทัชสกรีน ไฟสถานะก็ตามนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็กดเป็นปุ่มกดธรรมดานะครับ แต่ว่าหน้าจอเวลาเลือกตั้งค่าต่างๆเนี่ยเป็นทัชสกรีนนะครับ สัมผัส เป็นระบบสัมผัสนะครับ ดูด้านบนบ้างนะครับ ด้านบนก็ไม่มีอะไรนะครับผม ก็ปกติธรรมดา แต่ว่าตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่มากนะครับผม อันนี้มารีวิวให้ให้ชมก่อนนะครับว่าว่าเป็นยังไงส่วนการทำงานก็เดี๋ยวรอติดตั้งเสร็จนะครับผมติดตั้งเสร็จก็จะรีวิวอีกครั้งนึงนะครับ อันนี้ก็ให้พี่ๆดูคร่าวๆก่อนนะครับ นี่ แปดพัน วัตต์นะครับฝั่ง เอ ซี ฝั่ง on grid ก็ แปดพัน นะครับฝั่ง off grid backup ก็ แปดพัน ตัวนี้การทำงานได้หลายโหมดเลยนะครับดูเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ รับ พี วี Input ได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์ ดี ซี ถึง สี่ร้อยยี่สิบห้า โวลต์ ดี ซี นะครับกระแสก็คือทั้งสอง string เนี่ยสามารถรับได้ ยี่สิบหก แอมป์ ดี ซี เลย ครับ Max พี วี Input Power สูงสุดก็คือ หมื่น กับอีก สี่ร้อย วัตต์เลยนะครับ ก็ สิบ เค พูดง่ายๆ ใส่แผงได้ถึง สิบ เค เลย สิบ กิโลวัตต์เลยนะครับอ่าส่วนข้างในเป็นยังไง เดี๋ยวพาเปิดดูนะครับ นี่ดูข้างในกัน งานสวยเนียนกริบเลยแน่นอน คุณภาพนี่จัดเต็มอยู่แล้วนะครับ พอราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับผมตัวนี้ นี่เห็นไหม ดูมือผมสิ กำหุ้มเลยนะไม่ใช่เล็กๆนะครับใหญ่มากนะครับ นี่หุ้มเลยนะครับจุดต่อเข้าของแบตเตอรี่นี่กำได้ ไม่หุ้มเลย ใหญ่นะครับใหญ่มาก พวกจุดต่อต่างๆอ่าตัวนี้เป็นจุดต่อของแบตเตอรี่นะครับบวกกับลบอ่าข้างในเป็น busbar นะครับ busbar ใหญ่นะครับน็อต เออไม่รู้ว่า M เท่าไหร่นะครับโอ้แต่ใหญ่มากนะครับ ใหญ่กว่านิ้วผมอีก <laughs> ใหญ่มากนะครับจุดต่อ พี วี เห็นไหม พี พี เห็นไหมครับจุดต่อ พี วี หนึ่ง บวก พี วี หนึ่ง ลบ พี วี สอง บวก พี วี สอง ลบสามารถเข้าได้เข้าได้เป็นคู่เลยนะครับสมมุติเราอนุกรมมา แปดแผงเนี่ย พี วี หนึ่ง เนี่ยเราเข้าไปหนึ่ง สองได้เลยก็คือเรียกเป็น พี วี หนึ่ง นะครับน่าตัวนี้น่าจะใส่แผงได้ สามสิบ สามสิบแผงได้นะครับ สามสิบ สี่สิบแผงได้ตัวนี้นะครับเพราะว่าจุดต่อ พี วี เห็นไหม เขาทำมาให้สองจุด Max พี วี เขารับได้สูงสุด ยี่สิบหก แอมป์นะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นรุ่น แปด กิโลวัตต์นะครับไม่ใช่ ห้า กิโลวัตต์นะครับ แปด กิโลวัตต์ทั้งฝั่ง on grid และก็ off grid นะครับ off grid ก็คือเหมือนกันอ่า backup นั่นแหละเราแยกโหลดไป backup หรือใครที่โหลดไม่เกิน แปด กิโลวัตต์เราก็ไม่ต้อง backup นะครับก็คือคือไปโหลดเลยนี่ไปโหลดเลยนะครับถ้ามี generator ก็เอา gen มาเข้าได้เลยนะครับอันนี้เป็น grid การไฟฟ้า line กับ neutral ส่วนสายเชื่อมต่างๆก็สามารถขนานได้นะครับ ใครที่ใช้ แปด กิโลวัตต์ไม่พอก็ขนานเป็น สอง ตัว สอง ตัว สาม ตัว สี่ ตัว ห้า ตัว หก ตัวได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ Single Phase นะครับ Single Phase ไม่ใช่ สาม เฟสนะ ถ้า สาม เฟสจะเป็น สิบ กิโลวัตต์นะครับ จะตัวใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับ ถ้า สาม เฟส ก็จุดต่อมีจุดต่อ CT นะครับ มี CT ให้คล้องนะครับ กันกันย้อน หรือ หรืออยากขายไฟก็ต้องติดต่อการไฟฟ้านะครับ ก็เครื่องนี้ก็สามารถขายไฟได้นะครับ รองรับมาตรฐานของการไฟฟ้าด้วยนะครับ LVTOPSUN ตัวนี้นะครับ ตัว แปด เค Sun แปด เค นะครับผม ก็มารีวิวให้พี่ๆดูคร่าวๆแล้วกันว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับ ก็ข้างในก็เปิดไม่ได้นะครับ ก็เปิดได้เฉพาะจุดต่อนี่แหละว่าเป็นแบบไหนก็ให้พี่ๆดูแล้วกันนะครับ ส่วนการใช้งานเดี๋ยวติดตั้งเสร็จยังไงเดี๋ยวผมรีวิวอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้พามาดูคร่าวๆเฉยๆว่า อินเวอร์เตอร์ on off grid hybrid เป็นยังไงแบบไหนนะครับ ตัวนี้ก็มาใหม่ แต่ถามว่าใช้กันแพร่หลายหรือยัง อันนี้ยังไม่แพร่หลายนะครับ ก็ไม่น่าจะเกิน หกเจ็ด เดือนนะครับ ที่ที่มีบริษัท แอล วี แล้วก็ Max Sky เนี่ยนำเข้ามานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ช่วงนี้ก็คือจะพีคหน่อย เพราะว่าเป็นกระแสนิยมอ่าบางคนก็ไม่อยู่บ้านตอนกลางวัน ก็อยากจะขายไฟ ไฟดับก็อยากจะมีไฟใช้ ก็เลยต้องเล่นระบบ on off grid hybrid นะครับผม ตอนนี้ก็ตั้งค่าได้หลากหลายนะครับ ใครใช้มิเตอร์ ที โอ ยู อยู่ ก็สามารถตั้งค่าช่วง on peak ช่วง off peak ก็คือจัดได้ทุกค่าเลย ตั้งเวลาได้ให้ปล่อยไฟกี่เปอร์เซ็นต์ เหลือแบตไว้กี่เปอร์เซ็นต์ในการสำรองก็ทำได้หมดนะครับ ในตัวนี้ อันรายละเอียดลึกๆ เดี๋ยวจะมาเจาะลึกกันอีกที วันนี้พามาชมคร่าวๆก่อนนะครับ พามาดูรูปลักษณ์ภายนอกตัวมันก่อนว่าเป็นยังไงแบบไหนนะครับ แต่ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มาก ใหญ่เลย โอเค ถ้ามีพี่ๆเพื่อนๆคนไหนสนใจก็แอดไลน์เบอร์โทรผมมาก็ได้ หรือจะแอดไลน์ตามที่อยู่นี้ก็ได้นะครับ เป็น คิว อาร์ code นะครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์ไว้ให้แอดไลน์นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อมากันได้นะครับ ตัวนี้สินค้ารับประกัน ห้า ปีนะครับ ห้า ปี ห้า ปีเลย ผมรับประกันให้ ห้า ปี บริษัทรับประกันให้ ห้า ปี ผมก็รับประกันให้ ห้า ปีครับผมมีปัญหาอะไรติดต่อตัวแทนจำหน่ายได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยก็ค่อยพิมพ์ถามในคอมเมนต์ก็ได้ หรืออยากแอดไลน์มาถามก็ได้ว่ารายละเอียดเป็นยังไงแบบไหนนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอ่ะตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ เจ็ดหมื่น บาทสำหรับ แปด กิโลวัตต์ ถ้ารุ่น ห้า กิโลวัตต์จะอยู่ที่ สี่หมื่น กับอีก สี่พัน บาทนะครับผมโอเค วันนี้ก็ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ